ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักนะคะกลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตเหมือนเดิมนะทุกคนอ่ะก่อนรับชมรีวิวก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ แล้วก็เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ ไม่ควรเข้ารับชมนะจ๊ะ โอเค วันนี้เรามาด้วยโรมาในตำนานด้วยงบ สามพัน นะทุกคนเออ วันนี้ก็มาเป็นสาวสวยหมวยหวานนะทุกคนอ่ะพกหัวสีชมพูสดใสร่าเริงนะทุกคนอ่ะ มาเราเริ่มกันที่เบสสามสิบนะทุกคนอ่ะ ตอนนี้เราไม่ได้เปิดเทอร์โบนะทุกคนเราใช้เป็นการหมุนมือเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนงงอ่ะ อ่ะมาฟันก็ฟันนะเออตกใจนะทุกคนอ่ะไป ซ้ายขวาซ้ายนะอ้าวอุ้ย เรียบร้อยหลบไปหนึ่งดอก ตอนนี้เราเข้าอะไรนะเราเข้าที่เบสสามสิบนะเอ้ายาวอีกมึง นะ โลปรับเขาให้ เก้าสิบบาท หลบได้ไหมหลบไม่ได้อีก ขอละขอ ย้ำเดิมนะเออ บอกเลยว่าไม่ค่อยหวังนะถ้าสมมติว่า มันเรามันเข้าเร็วๆทุกคนมันไม่ค่อยจ่ายอ่ะเออ โลอีก อย่าบอกนะว่ากันไม่ได้ เรียบร้อยนะ ไม่เป็นไรทุกคน ก็ถือว่าได้ไปธรรมดานะสองร้อยเจ็ดสิบกับเบสสามสิบก็โอเคนะทุกคนเออไม่ต้องไปลุ้นอะไรนะอยู่ดีๆก็ได้เข้าฟันนะเออตกใจมวกนะ ไปไปเริ่มกันเลยนะกับการเปิดเทอร์โบ อ่ะเมื่อกี้ก็โอ้โหร้อยสามสิบ เมื่อกี้ก็ทำตามได้นะทุกคนเออเปิดมาเบสสามสิบแล้วก็หมุนมือนะลองดูว่ามันจะเข้าไหมนะทุกคนเพราะว่าเราเราเข้าอ่ะเออเราก็อยากให้คนอื่นได้ลองนะเออ ยังเรื่อยๆนะ อ่ะขอย้ำอีกทีนะทุกคนเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะไม่ควรเข้ารับชมคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนอ่ะ โอ้โหสวยมากสวยจัดอ่ะ อ่ะวันนี้มาดีนะโรมานะ โรมาตัวอ่ะเวอร์ชันในตำนานนะทุกคนเออ มาดีแต่ยังไม่ combo นะมีแต่โบนัสนะ โอ้โห เจ็บใจเมื่อวานนะทุกคน อ่า อะไรนะ อ่า มีพี่ๆเพื่อนๆนะ ขอให้เราเล่นงบหลักร้อยนะ เออ เราก็ไปเล่น อ่า สองร้อยบาททุนนะ โห ทุกคนบอกเลยว่ามันแบบ สุดอะ เกือบตายแต่รอดนะทุกคน เออ ยังไงรอดยังไงนะ เหลือ เหลือหกบาทเจ็ดบาทสุดท้ายนะ ทุกคนรอดได้เฉยนะทุกคน อะ อยากรู้ว่าเบส เอย อยากรู้ว่า สองร้อยที่เกือบขิดนี้แตกไปกี่บาทก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของเราได้นะทุกคน เออ บอกเลยว่า อื้อหือ ปังไม่ไหว เออ บอกจริงอะ ตอนนี้เราขยับมาที่เบสหกสิบนะจ๊ะ หนูหนูนอนนอน ไม่มีอะไรมากนะ มาหาเงินเที่ยวปีใหม่ทุกคน เออ หน้านงหน้าหนาวก็กำลังจะมานะทุกคน เออ สวยจ้ะ ไป โล่ โอ้โห เรียบร้อย เอ้ย เบสหกสิบแม่ อะ ไปเริ่มกันเลยนะกับเบสหกสิบนะทุกคน อะ ปังไม่ไหว เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แต่สำหรับโรมาตัวนี้ไม่มีฟรีในฟรีนะ ขอเตือน ได้ไปหกร้อยสี่สิบ จุกอยู่ ได้อยู่
Okay.
เออ วันนี้เรามางบ สามพัน นะทุกคนต้องบอกก่อน เดี๋ยวลืม เออ ถามว่าเราลุ้นไหม เราก็ลุ้นนะทุกคน เฮ้ย ไอ้อะ เฮ้ย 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 มันเลิศนะ เออ สำหรับวันนี้ ใครอยากเข้าฟรีเกมบ่อยนะ เราแนะนำไปที่เบสหกสิบนะทุกคน เออ มันมาบ่อยจริงนะ ไม่ได้ล้อเล่นนะ แบบเข้าแบบงงๆอ่ะ มาได้ยังไงก่อน เออ สุดจะปัง สุดจะปังนะ ไป อุ้ยตอนนี้ได้ไปสามพันเจ็ดแล้วนะทุกคนเออ เมื่อกี้คือเบรกไม่ทันนะได้ไปสี่พันแล้วด้วย อ่ะองุ่นอกองุ่นใจ ไม่ลงเฉย ไม่ใช่ลายมันนะทุกคน สามพันเก้าร้อย บาทจบดีไหมทุกคนอ่ะจบก็ได้นะ โอเคสำหรับวันนี้นะ ตอนแรกว่าจะมาเอา สี่พัน นะ แต่คิดว่าแบบพอดีกว่านะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็มางบด้วย สามพัน บาทกับโรมาในตำนานนะทุกคนวันนี้เราเล่นเป็นสูตรเบสสามสิบกับหกสิบ เบสแค่สอง สองเบสเท่านั้นนะทุกคนเออกำไรก็เก้าร้อยบาทยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะทุกคนเออถ้าใครแบบอ่ะอยากดูงบน้อยก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะ แต่ถ้าเป็นแบบของวันนี้นะก็จะแนะนำเป็นแบบ อ่ะสูตรแบบอัปเดตรายวันเขาเรียกนะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครสมัครที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะทุกคนก็ได้เครดิตนะฟรีสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะทุกคนอ่ะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า